ผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ จะพา เอฟ ซี นะครับผมหรือท่านผู้ชมนะครับผมมาดูวิธีการ เทนะครับผมกบตีนเสาเพื่อที่จะตั้งแบบนะครับผมว่าทำยังไงนะผมมาดูกันนะครับ
ตั้งตั้งแบบเอ่อเข้าแบบเหรอพี่กด
ใช่ครับผม
เข้าแบบเพื่อที่จะเทเสา
ครับ
แบบนี้นะ
ครับผม
อ่า ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จะเทหนาประมาณเท่าไหร่ครับ
สิบเซนครับผม
สิบเซนนะครับวิธีการวัดนะครับสิบเซนนี่ระดับนะครับอันนี้พี่กดออกมาจากไหนระดับ
ถนนครับผม
ถนนนะโอเค
ใช่ เราเทกบตีนนะผมเพื่อที่จะทำให้ตะแกรงเนี่ยรอบแรกนะครับผมเราจะทำการเทลีนขึ้นมานะครับผมเพื่อ
เทลินอันนี้เทลินไปแล้ว
เอา เทลีนไปแล้วนะผมเพื่อที่ว่ารองรับเอาไว้รองรับแบบเสานะผมให้มันมีระดับเดียวกับ ขนาดที่ว่ามันเป็นระดับที่เราใช้นะครับผม
อ่าระดับคือจะเทกบ ตีนเหล็กตีนเสานี่แหละ
ใช่ครับผมรอบแรกเราขุดลึกไปแปดสิบเซนใช่ไหมครับผม
อ่า
เราเทลีนขึ้นมา
สิบเซน
สิบเซน
แล้วก็จะเทกบอีก
จะเหลือ สิบเซนนะครับผม
ก็เป็นยี่สิบเซนนะพี่กด
ใช่ครับผมเพื่อความแข็งแรงนะครับผมแล้วก็เวลานั้นเสร็จปุ๊บพอลีนแห้งกบตีนเสาแห้งเสร็จปุ๊บเราถึงจะวางแบบแล้วก็เทเสาได้เป็นแบบนู้นนะผมมันถึงจะแข็งแรงนะครับผม
โอ้ โอเคอันนี้ก็คือเอ่อบอกตั้งแต่เริ่มต้นรากฐานเลยแหละ
ใช่ครับผมก็
ถ้าใครถ้าใครอยากจะทำตามนะ
สำหรับคนที่ทำเองนะครับผมอันนี้คือแบบแหละ เราสามารถหาไม้หรือว่าแบบสำเร็จรูปนะผมมาทำการเทเองได้นะผมเพื่อประหยัดนะผม
ประหยัดแล้วก็แข็งแรงด้วยนะอ่าเพราะว่าเราเลือกเหล็กอันนี้ได้
แข็งแรงนะครับผม ใช่
เหล็กไม่ทันได้เป็นสนิมเราเอามาทำเสาใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผมอันนี้คือเหล็กสามหุ่นเต็มนะผมที่เอามาทำทั้ง ตัวเสานะครับผมแล้วก็ปลอกเนี่ยเราซื้อสำเร็จรูปมาเลยนะผมแล้วแต่ขนาดเสานะผมว่าเราจะใช้ขนาดกี่หน้ากี่เท่าไหร่นะครับผม
โอเคนะครับถ้าถ้าถ้าเหล็กเป็นสนิมก่อนแล้วก็เอาไปเทมันจะเกิดอะไรขึ้นพี่กด
ปูนมันจะระเบิดครับผมอายุการใช้งานก็จะสั้นลงนะครับผมทำให้งานเสียหายนะครับผม
มันระเบิดได้เนื่องจากเอ่อเหล็ก
มีความชื้นอยู่ในเหล็กนะครับผม
เหล็กเป็นสนิม
ใช่
แล้วก็ดันปูนนะ
ใช่
อ่าแบบนี้เลยโอเคไปถึง
มาดูขั้นตอนการผสมปูนแล้วก็มาเทกันเลยนะครับผม ตอนนี้นะผมผมใช้ ปูนอยู่ที่สี่ลูกเอ้ยปูนสี่ถังนะผมทรายห้าเลยนะครับผมเพื่อให้มันนั่นหน่อยนะผมนี่แล้วก็คนให้เข้ากันนะ เนี่ยผมเวลาคนปูนนะครับผมคนให้ถึงตูดนะครับผม ที่เช็คนะครับผมก่อนที่เราจะเทนะครับผมว่าเราจะเทหนาสิบเซนนะครับผมนี่นะครับผมวิธีการก็คือนี่นำไม้นะครับผมมาวางกับ อันนี้ของผมเป็นถนนนะครับผมก็มันจะได้ระดับหน่อยนะครับผมเวลานั้นก่อนจะเทนะครับผมเราเช็คก่อนเลยว่านี่แทงลงไปนะครับผมอันนี้มันจะอยู่ที่หกสิบนะครับผม นี่ หกสิบเซนนะครับผม เวลาเราเทแล้วมันจะเหลือห้าสิบเซนนะครับ เวลาเราเช็คนะครับผมว่าเทปูนหนาขนาดไหนนี่มันจะอยู่ห้าสิบเซนแบบนี้นะครับผม ก็จะเป็นการเทลีนพร้อมกับตีนต้นเสาเนี่ยเพื่อที่หนาแล้วก็ทำให้เสาเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเอาปูนเทกันเลยนะครับ เวลาเราจะเทนะครับผมแล้วเราจะเช็คเช็คระยะนะครับผมเราต้องทำอย่างนี้นะครับผม นี่นะผมทำให้ทั่วนะครับผมเพื่อที่ว่าให้หน้าปูนมาเสมอกันนะครับผม
เพื่อที่จะ
เช็คระยะ
เข้าแบบเข้าแบบง่ายๆใช่ไหมช่าง
ใช่ ใช่ครับผมมันจะได้เรียบนะครับผม
ไปเลย
ทำงานเสร็จปุ๊บนะครับผมเราทำการเช็คระยะนะครับผมให้เหลืออยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับผมจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ยังไม่ถึงนะครับ
ครับผม
โอเค
พอเราเทได้นะครับผมนี่จะอยู่ที่ลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่ตีนก็จะใหญ่แล้วก็หนานะครับผมมันจะทำให้รากฐานของเสานั้นแข็งแรงนะครับผมแบบนี้นะครับผม ก็สำหรับท่านใดนะครับผมชอบคลิปวิดีโอในการเท ลีนและก็เทกบตีนเสาแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมมาช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืม กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ